อันตรายตะละโอตะละเอโร
จะอึมจะอี จะบิวจะบิว
เกมไม่เวทว่ะสบายใจละ เดินไปตายเลยไอ้เหี้ย
มึงขับหุ่นยนต์ทั้งทีมึงไม่ไม่ทำหุ่นยนต์ให้เป็นล้อมึงทำเป็นขาเดินทำไม
เอง
จริง
งบหมดนี่
ล้อเล่น
เปลือง
ยางยางหายาก
อ๋อ
ยางพารา
ตอนนั้นยังปลูกไม่เป็นกัน
Yeah.
โอ้ย yasuo มันอยู่ไหนวะไอ้เหี้ย
อยู่ใน
เออเฮ้ยสิบสองอี
อ้าวเหี้ยมีตัวหนึ่งมันหลบ
พี
มีตัวหนึ่งแม่งหลบ
จุกเหรอเฮ้ยแม่งล้านสี่กูล้านห้าไอ้สัสไม่โดนด้วย
ร้านแรกไม่เจอ
ทำไม
เนี่ย
<chuckles>
ไปแม่งล้านสี่แบบไม่ไหววะไม่ได้
มันมันช่ำสนามกว่า
เออมันช่ำมือมันไวกว่าเยอะเลยวะ
มึง มึงจดสูตรเลยก๊อปก๊อปอะไรดีๆก็ก๊อปมา
โอเค
อะไรเนี่ย
ตัวกดทีโพสดีกว่า
นี่มึงเจอกดสูตร
ไงโอ้ล้านแปดยังตายเลยสัตว์
สูตรดี จริงเหรอ
กูก็อยากรู้เหมือนกันว่าไปร้านไปร้านสี่มันจะปาโค้งได้ไหม
เออ ไม่รู้เหมือนกัน
ไอ้เหี้ยโอนี่คือล้านแปดเลยไอ้เหี้ยไม่ไม่เต็ม
ไม่ถึงไม่ถึงน่าจะประมาณแสนหนึ่ง
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย กูก็ว่า แต่โยเน่นี่มึงตั๋วกูไม่ได้เนี่ยกูเห็น ห้าหมื่น
แต่ไปนี่ของจริงไอ้เหี้ย ไปน่าจะเก่งกว่ามังกรอีกอะกูว่า
อย่าไปนี่เป็นล้านเลยเหรอ
เป็นล้าน
มึงเล่นเป็นตัวเดียวเหรอวะไอ้เวน
เป็นล้านเลยเหรอวะพี่
หมู
กูไม่เคยคิดจะเล่นตัวอื่นบ้างเหรอ
ใช่ไหม
ไอ้เหี้ยโล้นน่ะมันจะสนุกควยแรงหนาไอ้ไอ้โล้นโง่ๆเนี่ยไอ้เหี้ย อะไร
เออ ดูดูมันจะดึง เนี่ยของแท้ปะ
หลวง
เฮ้ย เฮ้ย
เยส
เอาดิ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 
เยส
ไปให้โอ้โหเหี้ย
เอาดิเอาตายเนี่ยตายเนี่ยตายเนี่ย
มันเหรอ
ตายเรานี่แหละ เออ
สวยพี่สวยเออ
อีกไนกูด้วยไอ้เหี้ย เนี่ยโอ้อีกไนกูละ
เอ้ยดึงไม่โดนด้วยไอ้เหี้ย
เดี๋ยวพี่ทำไม
โดนมันฟรีเว้ยเสียเลือดไปเกือบครึ่งจากการที่โดน
พี่มีเทเลปะ
แล้วกูวิ่งไวด้วย
สวย
เฮ้ย เฮ้ย
โอ้ย
เกินไปหรือเปล่า
burn baby burn วู้ฮู้
ดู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 ทุกคนอ้าว เนี่ย
ย่างยีอ่ะย่างยีกินซะหน่อยหิว
นี่คือเมนเหรอนี่คือเมนของเขาเหรอ
เออไอ้เหี้ยนี่คือเมนของแม่งเลย เห็นแม่งเล่นอยู่คนเดียวได้ไม่มีใครเล่นเลย
เมื่อวานผมลองเล่นแล้วไอ้เหี้ย พี่ก็อยู่ใช่ป่ะ
เจ็ด
มึงล้านห้าเหรอไอ้สัตว์ มึงล้านห้าเหรอมึงล้านห้าเหรอไอ้สัตว์เอากูได้เฉย
อ่า
ร้านก๋วยเตี๋ยว
เมมเยอะกูอดเลย เมมคืน ผ่อนแรงบ้าง
เดี๋ยวนี้
ตอนไหนวะ
ตอนไหนมึงจะตาย
เออ กูเลือดเท่านี้ปิ่มๆมาหลายนาทีแล้ว
เหี้ยแบบเวลห้าแล้ววะ
ดีน่าจะไปเอาปูล่างนะ
โอ้ อะไรวะเนี่ย ไอ้เหี้ยนี่มันเพลงดาบมะเร็งนี่หว่าไอ้เหี้ยโอ้โห
เว้ยจริงด้วย
เพลง
อ้าว
ไอ้เหี้ย
เออ ก็
จะเอาก็บอกสิปล่อยกู้ปล่อยกู้เนี่ย
เออ
ปล่อยกู
โอเค
เออเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาลูกไกลๆตุ้ม
ปลูกไปปลูกไป
ตายโคตรโง่ เนี่ย
โอ้โห
แม่ง
พี่
กูถามจริง
โคตรโง่เลย
ดาบนักดาบขึ้นสนิมปะเนี่ย
กูถามจริงไอ้เหี้ย
ปั่นได้หรอ
แม่งเออจัดไอ้เหี้ยอะไรของมันวะ
กู
โอ้ยเฮียกูลืมไปเลยว่ามีอันไดเกมนี้
เหี้ย กูถามจริงไอ้เหี้ย
เหี้ยเอ้ย มันเล่นอย่างนี้มาตั้งแต่แรกหรือยังไงวะพี่
อย่างนี้ตั้งแต่แรก
Fuck
<laughs> มันอะไรวะพี่มันวิ่งเข้าปากพี่อะ
เออมันมีเข้าปากกูไอ้เหี้ย
วิ่งเข้าป้อมด้วยไอ้เหี้ยกูงงเลย
ฉันอยากจะฆ่าแกเหลือเกิน
เหี้ยเพลงดาบมะเร็งไอ้เหี้ย
ไม่ดูของพี่กูเลยอะ ว่าเหมือนมึงเก่งเกินอะไอ้เหี้ย ว่าหลานมีดาบเหรอ
อยู่ดีๆก็มาแบบมาทางอิจฉาเลย
ว่าแล้ว อืมอืม อืม
วอร์ดมังกรให้หน่อยได้ไหมคนหนึ่ง
เอ้ย อะไรอะ
เฮ้ย
ได้ได้ได้
เหี้ยแขนสั้นนะ
มันมันคิด คิดเยอะ
อืม
ดึงตรงตัวนี่แหละไอ้เหี้ยได้ประสิทธิภาพ
ช้อยเยอะเกินไปเอาง่ายๆสุด
เฮ้ยหลบ
อ้าว
เฮ้ย
เว้ย
อ๋อมันลัดคลิปเว้ยมันเล็งลัดคลิปเมื่อกี้
ว่ะ แผน
มึงเพิ่งมามึงจะตายอย่างเดียวเลยวะไอ้เหี้ย yasuo ตัวเนี้ย ไอ้เหี้ยไม่เพิ่งเขาเล่นมาไอ้เหี้ยเลือดมันเหลือสองร้อยเลยไอ้เหี้ย กูถามจริง
กู
ไม่มีอันติ
มันเก็บลมได้มันเข้ามึงอย่างเดียวปะเนี่ยไอ้เหี้ยเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยดิวดิวระวังนะ
ใช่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 
ไฟมันมุดไปไหนไม่รู้
มึงมึงเดินเข้า
โอเคมันกลับมาละ
เงามันเลย
มันไม่กล้าทิ้งหรอกกลัวมังกรตาย
โอ้โหแปด
ตายได้ปล่อยปล่อยปล่อย
ตายไหมสวย
เอ้ย โอ้ยโดนดึงสะดุ้งอะดี
เอ้ยเดี๋ยวเข้าอันใดกูหน่อยได้ปะ
อ้าวอ้าวมันบินเลยเว้ย
เฮ้ยมันบินแล้วว่ะ
พี่ไอ้อีกสามสิบวิเข้ากับผมหน่อยนะ
ดีมันอยากเกิด
กูเข้าด้วย
เฮ้ย
เอ้ามันโดนมันโดนป้อมทีนึงมันจะตายแล้ว
เฮ้ยตัวต้นตีวิ ว้าวว่ะตึงว่ะ
พี่ฝากซื้อ control มาด้วย
มันตึงจังวะ
กูมีอยู่
โอเค
ไม่ต้องซื้อก็ได้พี่หรือซื้อก็ได้แล้วแต่
เมื่อก่อนแม่งสบายที่หายไปแม่งเล่นดี
กูไปไม่น่าทันว่ะ
อุ้ยเฮียนี่ก็เดียวพ่นใส่กูนั่นแหละเฮ้ยอะไรอ่ะ เอาว่างปะเอาว่าง
เฮ้ยอยู่นี่หายอยู่นี่หาย
โอเคโอเคกลับเลยงั้น
ไม่กูว่ามันไม่น่าไปล่าง
เกมมันไปบน
เดี๋ยวนี้มันไม่มีอันตีปะมันตีหนีไปละ
เฮ้ย
ไม่รู้นะ รู้แต่ว่ากูกลัว
แรงไว้เฮีย
เฮ้ยสวย
นี่เฮีย ฮึบเฮีย
สวย เชี่ย
โอ้โหล้านสี่แม่งกระจอกเกิน
เชิญคุย
ฮะ มึงมี assist เลยเหรอ
อ้าว อ่ะ <laughs>
เอ้าไม่มีใครโยนโดนลมเลย
อ้าวไอ้เหี้ยตี
เอา
ยืนอยู่ตั้งใกล้
เร็วไป
สวยขึ้นเรื่อยๆว่ะ
เฮ้ย
เบบี้ไมไลอักว่ะ
รักไอ้ไงไอ้ฟ้า
ไอ้
เหี้ยมันบินโฉบหนีวะไม่โฉบหนีวนตียัดหน้าแม่ง
แม่งขี้โกง
แน่จริงมึงอย่าบินนี่เหี้ย
บินโฉบ มันเก่งอยู่ตอนตอนบินไหนอ่ะ
เอ้ย
อยู่บนพื้นไม่เท่าไหร่ แตกมาเท่าไหร่แล้ว
กูอีกแล้ว
ยี่อยู่ยน
ร้อยแหละเนี่ยเยอะอยู่
เห็นแล้ว
กูปะเนี่ย
นี่อยู่กลาง
มึงซ้อนกูได้ไหมนี่
อ่ะ
ไม่ได้ไม่ใกล้เลย
โอ้ยมุด
มุด กูกำลังไป
กูถีบดี
เฮ้ยเฮ้ยระวังไปนะ
สวน เฮ้ยสวน
ไปหายไปหาย
เฮ้ย ไม่ถึง
ระวังไปนะ
นับ
พี่ฆ่ามันเอาแอ
เอา
อุ้ย
กิน
ซิด
เฮีย
ไปแล้ว
โหวิ่งเร็วชิบหายไอ้เหี้ย
กินไปแล้วไอ้เหี้ย
ฮุกสองฮุกอะ
คนละอันเลยกู
จริง
ถ้าเอตัวเอง
อ่ะไอ้กัด <laughs> แต่ละตัว
ไม่ไหววะถ้าโดน
กูไม่ต้องเล่นหรอกไอ้เหี้ยไม่ถึงสักที
แม่งสนุกไหมไอ้สัส
เฮ้ยอะไรวะ
เดี๋ยวกูลองมัน
ถามจริง
เฮ้ยมาตะยีว่ะ
ลมดีกว่า
ออกอะไรวะ เนี่ยตีบอด
มาตะยี
เฮ้ย
โอ้ยเฮียเยอะ
เหี้ย
โอ้โอ้ ไปเลยไกลๆต้ม
กันไก่ต้ม
เออโดนแดก เออ
หมดเลยเหี้ย
เฮ้ยไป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 
พี่เอามาหน่อยพี่ผมขับไม่เป็น
มันจะติดไปแล้ว ไม่น่ามีติวะ
โอ้
อุ้ย โอ้แรง เอ้ากูหลบ
อุ้ย
โอ้ย
อุ้ย
โอ้ย
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยวัตถุเพก
What the fuck man
ดัดคอดันกลางสูงค่อยถอยมามังกร
นักดำน้ำสองคนแม่งตีกันไม่หยุดสักที
ค่อยถอย มึงต้องใส่สุดดิวะ
อยู่นี่อยู่กู
ตัวเหี้ยอะไรวะเนี่ย
อ้าวพี่กาย
What the
Brother, I understand.
โอ้ เหี้ยมันโยกหลบอ้าวนี่ไงกูมีของกัน
เฮ้ยนักดาบขึ้นสนิมอยู่กับพี่กูสองคน ตาย หมด
Hey, bro, watch your jet.
โดน แดก
Watch your jet, bro.
พี่ไอ้ลำดาบเจอพี่ไอ้ลำดาบ
มา
อย่าลืมกด subscribe ไลค์แชร์ให้ผมด้วย subscribe ไม่ทำให้ผมได้ตังค์เพิ่ม แต่เห็นแล้วมันชื่นใจ